สวัสดีพวกเราอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับคุณทุกคน น่าประทับใจมากกับวิธีที่พวกคุณจัดการกับพลังงานของเดือนสิงหาคม และรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นสิ่งที่คุณจะทำกับพลังงานเดือนกันยายน เดือนที่มีอีโคนอสสมดุลของตาชั่ง ผู้คนจำนวนมากในโลกของคุณรู้สึกไม่สมดุลมาระยะหนึ่งแล้ว ที่สำคัญคือหลายคนถูกกระตุ้นให้เกิดความบอบช้ำทางจิตใจในช่วงหลายชาติก่อนๆ ที่พวกเขาเชื่อมโยงกัน แต่ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงด้วยว่า เข้าถึงความบอบช้ำในอดีตเหล่านั้น นั่นคือจุดที่พลังงานของเดือนกันยายนเข้ามาเล่น คุณทุกคนต้องการชะล้างที่คล่องแคล่ว ผ่อนคลาย เพื่อชำระ และช่วยให้คุณปลดปล่อยพลังงานที่ติดอยู่ในความบอบช้ำ อารมณ์เหล่านั้นที่คุณอาจไม่รู้สึกในช่วงหลายชาติก่อน ดังนั้นพลังของเดือนกันยายนจะสนับสนุนการปล่อยตัวครั้งสุดท้าย การปล่อยวางความหนักหน่วงของบาดแผลเหล่านั้นออกไป เพื่อที่คุณจะได้เข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมได้อย่างชัดเจน เปิดกว้างและพร้อมที่จะรับการดาวน์โหลดพลังงานครั้งต่อไป ที่จะต้องใช้ในปี 2022 ปีนี้จะไม่ใช่ปีที่ง่ายบนโลกนี้ เพราะหลายคนรู้สึกผิดหวัง ด้วยเหตุผลใดก็ตาม ความผิดหวังเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับประสบการณ์และชีวิตของตนเองเท่านั้น ผู้คนต่างผิดหวังในคนอื่น และสิ่งนี้ได้สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ ที่นำคนย้อนกลับไปในความรู้สึกในยุคแอตแลนเตียน ในแอตแลนติส มนุษย์จำนวนมากสามารถเห็นความโง่เขลา ของวิถีทางของชาวแอตแลนติส แต่ไม่สามารถทำอะไร เพื่อหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ หลายคนรู้สึกไม่มีอำนาจที่จะหยุดยั้ง สิ่งที่เป็นความเสื่อมโทรมของแอตแลนติส ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความพินาศในที่สุด ผู้คนจำนวนมากบนโลกนี้ รู้สึกอย่างนั้น ด้วยเหตุผลหลายประการ และดังนั้นความบอบช้ำทางจิตใจ ของชาวแอตแลนติส จึงเป็นเพียงบางส่วน ที่ผู้คนเชื่อมโยงกัน จำเป็นต้องได้รับการปลดปล่อย และรักษาในคราวเดียว พลังงานเดือนกันยายน จะทำมากกว่าแค่สร้างสมดุลให้กับคุณ พวกเขา ยังจะสนับสนุนคุณ ช่วยให้คุณชำระ และรักษา เพื่อให้คุณสามารถก้าวต่อไป จากน้ำหนักของความบอบช้ำในอดีต ที่คุณถืออยู่ ในจักระรากของคุณ คุณจะสามารถผ่อนคลายได้ เมื่อคุณเปิดใจ รับพลังงานเหล่านี้ คุณจะสามารถสัมผัสถึงอารมณ์ของคุณได้อย่างชัดเจนขึ้น และเลือกว่า คุณต้องการรู้สึกแบบไหน และนั่นเป็นสิ่งที่ผู้คนมากมายในโลกของคุณ ยังไม่เคยสัมผัสในชีวิตนี้ เป็นเรื่องใหญ่ ที่สามารถเลือกได้ว่า ต้องการจะรู้สึกอย่างไร แทนที่ จะเดินไปมา และถูกกระตุ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราต้องการสิ่งนี้สำหรับคุณ และเรารู้ว่า คุณต้องการมัน สำหรับตัวคุณเอง ดังนั้น เราจึงยินดี ที่จะมีส่วนร่วม ในการส่งมอบพลังงานเดือนกันยายน และเรารู้ว่า บรรดาผู้ที่อ่อนไหว และเปิดเผย จะพุ่งไปข้างหน้าในฐานะ ผลลัพธ์ ของสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขกับการเชื่อมต่อกับคุณทุกคน